สิครับ
ครับผม
อ่าคุณไผ่ครับพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อ้าวทีมงานพร้อมแล้วพี่เชษพร้อม
พร้อมครับผมพร้อมครับ
พี่กุ้งพร้อม พี่สมยศพร้อมนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาชมการหลอมกันเลยเอาแล้วแล้วมวลสารอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่ครับ
นี่ครับนี่นี่นี่คืออะไรครับ
เหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศไทยครับ
โอ้โหรวมอยู่ที่นี่แล้ว
ครับผม
เอาละอ่ะมาชมการหลอมกันเลยครับท่านผู้ชมอ่ะอ่ะเฮ้ยไอ้พี่กุ้งครับนี่นี่นี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ นี่คือพวกตะกรุดแผ่นยัน
อ่า
ที่อาอาจารย์ทั่วประเทศไทย
โอ้
ครับได้จานไว้ครับ
จานมาแล้ว
จานมาแล้วครับ
เอาหลอมเลยถ้างั้นหลอมเลยครับหลอมเลยครับหลอมเลยครับ
เอาเหรียญก่อนเลยครับ
อ่าโอ้โหหยิบกันเห็นเห็นเลยครับท่านผู้ชมหยิบกันเห็นเห็นอ่ะกำลังจะใส่เข้าไปในไฟที่ลุกโชนอยู่นะครับท่านผู้ชมชมเลยครับใส่กันเห็นเห็นนะครับย้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณรุ่นนี้เนี่ยนะครับนายห้างใหญ่วิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีนะครับท่านผู้ชมแจกฟรีๆนะครับนี่ครับมวลสารทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมใส่กันเห็นเห็นใส่กันจะๆครับนี่เหรียญจากอาจารย์นะครับโอ้โหมากมายเลยทีเดียวนะครับกำลังทำการหลอมนะครับใส่เข้าไปลงไปในไฟที่ลุกร้อนแรงนะครับท่านผู้ชมเพื่อหลอมให้เป็นเนื้อเดียวกันเอาละครับชมชมกันเลยครับผ้าของเราเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแหมสุดยอดจริงๆเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณของเรานี่นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าเราทำแจกฟรีนะครับโดยพี่วิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณของเรานะครับอ่าสองบอสใหญ่เลยนะครับเพื่ออยากจะให้ทุกท่านนั้นมีไว้นะครับเพื่อห้อยคอนะครับเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับกะฉ่อน ดอทคอม นะครับท่านผู้ชมจะทำการแจกเหรียญและพระผงพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณซึ่งพระผงของเราก็ใช้มวลสารแบบมหาการไม่ยิ่งหย่อนกว่าเหรียญที่เรากำลังทำพิธีหล่อหลอมในขณะนี้นะครับอีกประเด็นนะครับกะฉ่อนดอทคอม ของเรานะครับท่านผู้ชมครับจะทำการแจกเหรียญและพระผงนี้ในสี่วาระตลอดปีนี้นะครับท่านสามารถติดตามชมการแจกเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชฟรีนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอม ถ้าเป็นทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม Facebook ของเราครับไปเลยครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับสำหรับวันนี้อิ่มบุญกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ